เพิ่งแนะนำกันไปตอนกิจกรรม Pre Workshop นะครับ Digital Featuring เพลิดพริ้งกับ เอ ไอ นะครับ ซึ่งเป็นการประกวดของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus Number four เป็นครั้งที่ สี่ นะครับ ที่ครั้งนี้เราจะมา featuring กันระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ เรื่องของเออหน้าเว็บ
U U Voice สี่ off สี่สี่
UVoice นะครับผม ผมทำเป็น shortcut ไว้เลยเพื่อความง่ายในการใช้งาน เพราะว่าเออไม่ได้ทำเป็นรายการโปรดหรือ Favorite ไว้นะครับ ผมก็ทำไว้เป็น shortcut ผมก็เปิดเข้าด้วยจะใช้ Microsoft Edge หรือ Chrome ก็ได้ ผมกด Enter เข้าไป
ไม่การโหลดเสร็จสมบูรณ์
แนะนำกันไปเมื่อวันที่เออเจ็ดมีนาหรือเปล่า น่าจะใช่นะ พอวันที่ แปด เก้า สิบ มีนาปุ๊บ หน้าเว็บเปลี่ยนเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตอนนี้เข้ามาแล้วเนาะ
System X U Voice เอ ไอ Premium
เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เข้าวันสองวัน คุณต้องเข้าสู่ระบบใหม่ก็กดเข้าสู่ระบบและเลื่อนไปที่ มันก็จะมีบอกว่าคุณเคยลงชื่อเขาใช้ด้วย อย่างเช่น Google ก็จะมีชื่อคุณอยู่แล้ว Enter ต่อแล้วก็ดำเนินการต่อปั๊บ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 เกือบทุกวันเลยเนาะออของผมเหมือนต้องทำทุกวันเลย เข้ามาใหม่ปุ๊บ หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงนิดนึง เอาแบบใช้ง่ายก่อนเลยเนาะ Control Home
กราฟิก U Voice เอ ไอ
อ่าแล้วถ้าใครล็อกอินไว้แล้วเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ กดตัว e echo มาที่
พิมพ์ข้อความหรือลากไฟล์ .txt เข้ามา edit multi line ฐานดน
เขาบอกว่าพิมพ์ข้อความหรือลากไฟล์เออมาเลย พอดีผมเพิ่งใส่ข้อความนี้ลงไปเนี่ยครับ
ฐานดนตรีบันเทิงเริงไทยกิจกรรมวันวิชาการ
เป็นฐานดนตรีฐานดนตรีบันเทิงเริงไทยนะครับ อันนี้ผมลบทิ้งก่อน
ได้
อ่าข้อความเดิมก็จะเก็บไว้อยู่เนี่ยเอ่อถ้าถ้าอยู่ในวันนั้นนะครับ ผมกด Ctrl V วางข้อความที่ผมพิมพ์มาแล้วเนี่ยครับอ่ามาแล้วข้อความนี้
พัทเประกายวิวัฒน์หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ
เอาประกายวิปั๊บออกก่อน
ประกายวิวัฒน์เครื่องหมายอัญญาปอนอากาศเปิด
อ่าเนี่ยครับ
จินตนาหนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus contest number สี่ colon digital featuring เพลิดเพลินกับ เอ ไอ colon ความคิดมนุษย์และ เอ ไอ หัวใจดิจิตอลจินตนาการของเรานั้นก็จำ เอ ไอ ก็สุดเจ๋งลองมาจับคู่ featuring ให้มนุษย์และ เอ ไอ สานสัมพันธ์ให้แน่แน่นกลมเกลียวสี่
อ่าประมาณนี้เนาะซึ่งของใหม่เนี่ยของเดิมเออของของเดิมสิ ถ้าเรา
แบล็หนึ่ง
พิมพ์ข้อความที่นี่เสร็จแล้วเราแท็บมาหนึ่งครั้งจะเป็นคำว่าแยกคำแต่ตอนนี้ไม่มีเมนูนี้แล้วอ่ะตอนนี้แท็บมา
ไม่มีคำอธิบายกราฟิกธนกฤษ button
ไม่มีคำอธิบาย อันนี้ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับเอ่อเป็นสื่อการเรียนรู้เพื่อทำเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้ตัวอ่านหน้าจอ คุณจะใช้ เอ็น วี ดี เอ หรือจอเหมือนกันเลยอ่ะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นปุ่มให้เลือกเสียง ซึ่งจะเป็นเสียงไหนก็ตาม คุณใช้ครั้งสุดท้ายเป็นเสียงไหนก็จะเป็นเสียงนั้น วิธีวิธาเลยวิธีการเปลี่ยนเสียงนะครับผมให้กด enter
Clickable Heading Level หกเลือก
ที่ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเลือกเสียงแล้วกัน คุณจะเป็นเเขามีเสียงใหม่ชื่ออะไร ฟ้าใสเออไม่ใช่อันเดิมเสียงเดิมหรือเปล่าฟ้าใสมาแล้วค่ะ ไม่ใช่อันนั้นนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าตรงนี้ครับเมื่อเรา enter ไปที่ชื่อเมื่อกี้นี้ที่มันชื่ออะไรก็ตาม ไม่มีคำบรรยายปึ๊กตึ๊กตึ๊กชื่ออะไรก็ตาม enter ปุ๊บกดแท็บมา แท็บมา
ค้นหา edit blank
คุณสามารถค้นหาชื่อเดิมที่คุณนั่นแต่จริงๆครับ ให้เพื่อนๆแท็บมาหนึ่งครั้งต่อจากช่องค้นหา
Clickable button
อ่ะ clickable button ครับ เออ ตรงนี้ถ้าเลื่อนขึ้น
นนทกรใหม่
อ่ะ เลื่อนขึ้นเป็นนนทกรใหม่
Button
นี่ แล้ว
นนทกรใหม่
พอเราแท็บมาเป็น button เนี่ยครับให้เลื่อนขึ้น
Button นนทกรใหม่
นนทกร เออ มีเสียงใหม่ชื่อนนทกร ใช้ฟรีนะ กดลูกศรใช้ฟรีหมายความว่าเราใช้ฟรีมีเครดิตตามวันเรา แต่ถ้าใช้เกิน ผมบอกไว้ก่อนเลยครับ ใครที่ต่อไปจะมีแอปอะไรหรือหน้าเว็บอะไรที่เสียตังค์คุณต้องมาให้ความรู้ผมนะ เพราะผมไม่เคยซื้อดังนั้น ผมจะไม่มีความรู้เกินอะไรที่ฟรีเอ่อกับกับพวกแอป เอ ไอ ทั้งหลายเหล่านี้ผมใช้ฟรีหมดเลย ดังนั้นผมจะมีความรู้ที่มาแชร์กับคุณเนี่ยคือตัวฟรี เคยมีคำถามกับผมมาว่า เอ๊ะเราจะฟังเสียงก่อนได้ไหมครับ เนี่ยพอเจอเลื่อนลูกศรขึ้นเจอ
บัตนนทกรใหม่
นนทกรเลื่อนลูกศรลงมาครับ
บัตนนทกราฟิกนนทกร
เนี่ย
button
button ที่ต่อจากนนทกรใช่เสียงนนทกรไหมลอง spacebar สิ
สวัสดีครับ ผมชื่อนนทกร ผมถนัดงานอ่านวิชาการ และอ่านตามตัวหนังสือทุกประเภทครับ
ใช่จริงๆด้วย
ผมพูดได้สาม ภาษา My name is นน
อ่า พอก่อน สวัสดีครับผมชื่อนนทกรอู้เสียงเขาเหมือนมนุษย์มากเลยนะเนี่ยเราอยากฟังเสียงเป็นตัวอย่างก่อนที่เราจะเลือกเสียงนี้เราให้เลื่อนลูกศรลงมา
Clickable กราฟิกไม่มีคำอธิบาย
เนี่ยลูกศรลงมา
ธนพัฒน์ใหม่
ธนพัฒน์ใหม่อ่ามีธนพัฒน์ก็ใหม่ด้วยลูกศรลงมา
Button
button ลูกศรลงมา button ที่ต่อจากชื่อคนเนี่ย spacebar ฟังตัวอย่างเสียงเขาก่อนว่าชอบเขาไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อธนพัฒน์ ผมถนัดงานอ่านวิชาการและอ่านตามตัวหนังสือทุกประเภทครับ
สวัสดีครับผมชื่อธนพัฒน์โอ้โหดูดูวัยรุ่นมากขึ้นหน่อยนะเนี่ยเหมือนกันครับลูกศรลงไปเรื่อยๆก็จะมีเสียงต่างๆเนี่ยฟ้าใสใหม่ลูกศรลงมาครับ
Clickable ฟ้าใสใหม่ Button
button ฟังเสียงฟ้าใสเนี่ยที่ผมใช้ในที่เมื่อกี้ผมไปทำเป็น title ของครูเนนะครับที่จะเป็นหนังสือขึ้นใน Tap to Read ที่ขออนุญาตมาแล้ว spacebar ที่ button ตรงฟ้าใสเนี่ย
ทุกคนสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อฟ้าใส ดิฉันชอบอ่านนิทาน ชอบเล่าเรื่อง และชอบงานประชา
เนี่ยฟ้าใสก็ดูน่ารักนะครับเนี่ยคุณอยากได้เสียงไหนนะครับอย่างเช่นถ้าผมเอาฟ้าใสเหมือนเดิมเนี่ยเออแต่เมื่อกี้ผมไปเลือกธนพัฒน์ไว้เหรอให้กดเลื่อนลูกศรขึ้นมาที่
ฟ้าใสใหม่
อ่าชื่อของคนที่เราต้องการที่จะใช้นะครับแล้วให้กดเอ๊ะ enter หรือ space bar เนาะผมก็ลืมเหมือนกันผมลอง enter แล้วกัน
Button กราฟิกไม่มีคำอธิบาย
อ่า เลือกแล้วครับน่าจะเลือกแล้วคราวนี้ให้ลองกดลูกศรลง
Button ฟ้าใส
เนี่ยครับก็จะเป็นการเลือกฟ้าใสแล้ว
Button กราฟิกไม่มีคำ
นะครับ
Button ฟ้าใส
ตอนนี้เราเลือกฟ้าใสไว้แล้วนะครับหลังจากเลือกฟ้าใสเสร็จแล้วคือเลือกเสียงที่คุณต้องการเสร็จแล้วอย่าลืมฟังให้ครบนะว่าคุณต้องการเสียงไหนอืมคือผมต้องบอกว่านี่ก็เป็นคำถามจากเพื่อนสมาชิกเหมือนกันว่าเอ๊ะของใหม่จะฟังตัวอย่างเสียงยังไงผมก็บอกว่ายังไม่รู้ครับขอมาลองใช้ก่อนเพราะผมเองต้องบอกว่าตอนนี้ในหัวเออมันเยอะไปหมดจนเออ แก่แล้วอะเนอะเพื่อนๆนะ <laughs> เอาต่อไปครับ ลูกศรลงมา
Button ความเร็ว หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
ความเร็ว เออ ตอนนี้ผมขอยังข้ามติดตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อนๆไปลองใช้ดูนะ ปรับความเร็วได้ อ่า ผมยังไม่ได้ลองเลย เอาจริง <laughs> ลูกศรลงมาครับ
Button น้ำ
button ล้างก็คือล้างสิ่งน่าจะเป็นล้างค่าที่เมื่อกี้เราพิมพ์ไว้อะไรไว้นะ ลูกศรลงมาครับ
Button สร้าง
button สร้างนะครับ ก็คือเริ่มสร้างเสียงนี้เลยความเร็ว หนึ่งจุดศูนย์ เท่า Enter สร้าง ตึง ไม่มีบอกด้วยอะเพื่อนๆ ว่าเสร็จไม่เสร็จ วิธีการสังเกตนะครับ ให้เลื่อนลูกศรกลับคืนไป
Button กราฟิกไม่มีคำอธิบาย
ลูกศรกลับคืนไป
Button ดาวน์โหลด เอช ดี วงเล็บเปิดคุณภาพสูงสุดวงเล็บปิด
นี่ครับ ก็จะมีให้คุณดาวน์โหลดเลยครับ ลูกศรขึ้นไป
Button ดาวน์โหลดฟรีวงเล็บเปิดคุณภาพปานกลางวงเล็บปิด
ก็จะมีดาวน์โหลดปานกลาง ฟรี อ่า กับดาวน์โหลด
Button ดาวน์โหลด เอช ดี วงเล็บเปิดคุณภาพสูงสุดวงเล็บ
เนี่ยผมไม่ชอบเลยครับเพื่อนๆ ผมเป็นเด็กยุคสมัยที่ และผมก็แก้ชีวิตผมไม่ได้ เอช ดี <laughs> ดาวน์โหลด เอช ดี แล้วกันนะครับ ขออภัยเพื่อนๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เหล่านี้ด้วยนะ ก็ให้อภัยคุณตาคุณลุงคุณพี่คนนี้ด้วยนะ อ่ะ Enter ที่ดาวน์โหลด ผมแนะนำเอาดาวน์โหลดคุณภาพสูงไปเลย ไม่รู้อีกครับ อันนี้บอกไม่รู้เลย คุณ คุณไปหาข้อมูลเพิ่มเอาเองว่า ดาวน์โหลดคุณภาพสูงกับดาวน์โหลดคุณภาพปกติเนี่ย มันเสียแต้มน่าจะไม่เท่ากันนะครับผม ผมเองมาชี้เป้าว่ามันใช้แบบเนี้ย เอาแบบใช้แบบสไตล์นายหมอคอมเลยประสบการณ์ผมมีเท่านี้ ผมมาบอกเท่านี้แต่มันคุณคุณนำมาใช้ได้เลย Enter ที่ดาวน์โหลด เอช ดี เลย เอาเสียงคุณภาพสูง ปึ้ง
การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์กด
เนี่ย
Control plus J เพื่อไปยังการดาวน์โหลด
แล้วผมก็ปิดหน้านี้เลย
Desktop Review
เนี่ยแล้วผมก็
ดี พี ซี หนึ่ง off
ไปที่ This พี ซี Enter เข้าไป
ดี พี ซี ไฟว์
Windows M มาที่ Desktop กดตัว T ไปที่ This พี ซี นะครับ บอกให้ครบเลย แล้ว Enter เข้ามา หลังจากนั้นถ้าใครใช้ Windows สิบเอ็ด ผมก็ชอบให้กด Backspace ทีหนึ่ง อ่าแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหาดาวน์โหลด
Items Release ดี พี ซี เรา Recycle จอ สองพันยี่สิบสอง
อ้าว Home ก่อน Home ก่อน
เรา Home เราหนึ่ง
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Desktop Video Network Video เราสามสิบเอ็ด Pictures Music Download Column
อ้าว หาก่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา อ่ะเจอแล้ว เจอแล้ว ดาวน์โหลด Enter ไฟล์นี้เป็นไฟล์แรกเลยครับ
Items Release
ให้กดลูกศรลงและลูกศรขึ้น
ฐาน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus Content Number สี่ w หนึ่ง off
เขาก็จะเอาชื่อ ชื่อก็คือคุณเขียนอะไรตอนต้นเนี่ย อย่างนี้เมื่อกี้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เนี่ยเขาก็จะเอาชื่อตรงตอนต้นเนี่ยมาเป็น .web นะครับผม Enter ฟังกันเลย เป็นไง ปึ้ง อ่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่
Media Player
plus Contest สี่ Digital Featuring เพลิดพริ้งกับ เอ ไอ ความคิดมนุษย์ และ เอ ไอ หัวใจดิจิทัล จินตนาการของเรานั้นก็แจ่ม เอ ไอ ก็สุดเจ๋ง ลองมาจับคู่ Featuring
เอ
ดาวน์โหลดไฟล์
ผมว่านะครับ เราต้องใช้ความรู้เดิมครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เนี่ยอ่ะผมอาจจะต้องพิมพ์ภาษาไทยเลย หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หอหีบนอนหนูสระอึไม้เอกงองูอย่างเงี้ยมันถึงจะอ่านถ้าตัวเลขเนี่ยถ้าคุณต้องการให้อ่านทีละตัวเนี่ยอาจจะต้องพิมพ์ลงไปเลยนะถ้าพิมพ์ตัวเลขติดกันเนี่ยเขาก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ แล้วเมื่อกี้รู้สึกไหม มันไม่มีอารมณ์เลยผมลืมอะไรไปเพื่อนๆลืมใส่เครื่องหมายตกใจอ่า ลืมใส่เครื่องหมายคำถาม ลืมอาจจะลืมเว้นวรรคนู่นหรือคอมมาอะไรเนี่ยถ้าคุณนำไปใช้เนี่ยมันให้มีอารมณ์อารมณ์มากขึ้นและความเร็วคุณไปปรับความเร็วเพิ่มลดได้อันเนี้ยเออแต่เมื่อกี้ไม่ได้ลองขออภัยด้วยเนาะ คือเริ่มมีคนส่งเริ่มมีคนถามถึงวิธีการส่งผลงานมาแล้วนะครับก็ส่งผ่านลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์ Google Form ลิงก์ Google Form นะครับ มีคนถามถึงฟอร์มแล้วใครที่ ไม่รู้วิธีการส่งยังไงสามารถ inbox มาในเพจหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับหลังไมค์กันไปที่ inbox ได้หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ เพราะว่าเริ่มจะมีเพื่อนๆทำผลงาน ในการส่งเข้าร่วมประกวดในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด กันแล้ว UVoice นี่ก็เป็นหนึ่งอันนะครับที่เสียงคุณภาพดีแล้วมีเสียงใหม่ๆขึ้นมาหลากหลายเสียงด้วยเมื่อกี้เสียงอะไรนะเอ่อนนทกรก็โอเคนะธนพัฒน์ก็ได้นะเออน่าสนใจหลากหลายเสียงเลยแล้วก็ กดฟังเสียงก่อนได้ว่าชอบเสียงไหนแต่วันหนึ่งคุณทำได้เท่าไหร่ผมก็มีเทคนิคให้ไปคือเออบางคนมีหลายเมลก็ login หลายๆเมลแล้วกันครับก็ได้ใช้หลายหลายหลายๆครั้งด้วย login logout กันดูนะเออผมว่าสิ่งที่ผมมาชี้เป้าเนี่ยเป็นการนำข้อมูลเบื้องต้นมา เป็นแค่พื้นฐานส่วนคุณจะไปต่อยอดให้ได้มากกว่าผมเนี่ยผมว่าทุกคนทำได้และมั่นใจว่าทำได้เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของเอ่อ ตัว
U U Voice สี่
UVoice เนี่ยอ่าเนี่ย
ไม่มีการโหลด Talk
เป็น ที
Default H T T P colon slash slash u dot app slash premium
่ เอ่อ http colon slash slash uvoice dot app slash premium ขีด voice อ่าเนี่ยครับจะเข้าตรงนี้โดยตรงนะเดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้ใน description ของ YouTube แล้วก็ในเดี๋ยวเดี๋ยวก็แปะในเอ่อ Facebook Fanpage และไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆชาว Tap to Read เพื่อนๆเออหนึ่งสี่หนึ่งสี่ยากหน่อยละเพื่อนๆชาว Tap to Read เนี่ยในรายละเอียดของหนังสือเนี่ย ผมไม่ได้บอกเลยจริงๆผมทำมาพักหนึ่งแล้ว รายละเอียดเหล่านี้จะมีลงมีลิงก์หรืออะไรต่างๆข้อมูลรายละเอียดของหนังสือเล่มนั้นเนี่ยถ้าเป็นหนังสือของผมตอนเนี้ยผมใส่รายละเอียดหนังสือมีลิงก์มีอะไรแปะอยู่ในรายละเอียดหนังสือนะครับ คุณเข้าไปใน Tap to Read ในหนังสือของบริการหมอคอมเนี่ยกับกดเข้าไปดูรายละเอียดหนังสือเพิ่มเติมเนี่ยจะมีลิงก์มีข้อมูลรายละเอียดเหล่านี้ใส่ไว้แล้วด้วยอ่าใน Tap to Read มีแล้วนะอืมก็ บอกกันให้ทราบหวังว่าจะเป็นประโยชน์แต่ถ้าใครที่ใช้มากกว่าผมเนี่ยต่อไป UVoice เขามีซื้อหรือปัจจุบันมีซื้อแล้วผมยังไม่รู้ใครใช้ บริการที่มันมีซื้อเพิ่มของ เอ ไอ เนี่ย ทำสื่อเผื่อด้วย ผมเองคนเดียวไม่สามารถที่จะทำสื่อได้รอบทิศเลยเนี่ยครับในหัวตอนนี้ยังมีเนี่ย เพื่อนๆครับ Be My Eye คานอเข้ามาแล้วนี่ผมซื้อมาแล้วอุตส่าห์ลงทุนซื้อมาเองเลย เพื่อจะมาทำคลิปให้กับทุกคนเดี๋ยวรอก่อนอ่ะเดี๋ยวคลิป UVoice ขึ้นวันนี้ยี่สิบสี่มีนาคมนะครับทำสื่อปุ๊บเดี๋ยวตัดต่อเอาขึ้นปุ๊บ เรียนรู้ไปกับผมและใครที่มีความรู้มาแบ่งปันผมด้วยหรือช่วยทำคลิปช่วยกันช่วยกันนะมีหลายคนทำคลิปทำสื่อนี่ขอบคุณครูเนขอบคุณทางเพื่อนไอทีขอบคุณทุกๆส่วนที่ยังช่วยส่งสื่อมาให้กับผมช่วยเอาขึ้นความรู้จากทางทางบ้านยังมีอีกเยอะนะครับผมเองก็ทำด้วยเป็นส่วนหนึ่งหวังว่าเพื่อนๆจะมีความรู้และเรียนรู้ไปด้วยกัน UVoice สนุกครับใช้งานได้สวัสดีครับ